นี่นะคะกับข้าวเยอะอีกแล้วนะคะที่บ้านขอกินไปก่อนหนึ่งเม็ดนะคะ
ทำไมคอนเทนต์ถึงออกมาเยอะมากมายขนาดนี้ใช่ไหมคะ เพราะว่าเราอ่ะกินจริงแล้วก็เอสชัวร์อยู่ในชีวิตประจำวันของพวกเราเลยค่ะ คือถ้าเปรียบเทียบกันเนี่ยพี่เอจากเมื่อก่อนแล้วก็หน่อยจากเมื่อก่อนนะบอกได้เลยว่าเราเปลี่ยนแปลงตัวเองกันเยอะมากๆ แต่พี่เอจะมีวินัยกว่าหน่อยค่ะ เพราะว่าพี่เอออกกำลังกายด้วย ส่วนหน่อยก็ใช้ตัวช่วยอย่างเดียวเลยค่ะ คือคนเราพอเปลี่ยนแปลงตัวเองได้ตามเป้าหมายอะมันมีความสุขอะทุกคน การเปลี่ยนแปลงตัวเองไม่ยากนะคะ ขอแค่วินัยแล้วก็ทำตามขั้นตอนที่ถูกต้องค่ะเอสชัวร์เนี่ยทำให้คนมีความสุขจากรุ่นสู่รุ่นเลยนะคะ
สิ่งที่หนึ่งเราลืมไม่ได้เราต้องกินเอสชัวร์พลัสก่อน สิบห้า นาทีนะคะ ก่อนกินข้าวมื้อแรกแล้วก็ก่อนออกกำลังกายนะคะพี่เอกินวันละแค่สองเม็ดเท่านั้นนะคะนี่ค่ะเห็นไหมคะสวยไหม ขอหมุนซ้ายหมุนขวานะคะหมุนหน้าหมุนหลังค่ะหมุนหน้าหมุนหลัง <laughs> หมุนขวาหมุนซ้าย